กิจกรรมคาบสมุกอัสดน มาแล้วสำหรับตู้คอนเนคชั่นล่าสุด พร้อมกับกระดูกวิญญาณเฉพาะทางห้าว เดี๋ยวเรามาลองลุ้นดวงรีวิวตู้กันครับ หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนั่นเอง กับกิจกรรมคาบสมุทรอัสดงนะครับ กิจกรรมตู้คอลเลคชันที่เข้ามาใหม่นะ โดยตู้นี้นะครับก็จะใช้ระยะเวลาแบบปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้ ห้า วันเลยจารย์เห็นบางกิจกรรมนะ แต่ณตอนนี้เนี่ยเขาให้แบบรูปแบบเดิมแล้วนะครับ นั่นคือเพียงแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ ก็คือเวลาปกติเลย ตู้คอลเลคชันเนี่ยจะได้แค่ สาม วันเท่านั้นนะครับโดยในตู้นี้นะครับเราเนี่ยจะมีของรางวัลที่มันเป็นว้าวๆหน่อยคือกระดูกวิญญาณถังห้าว ซึ่งเซิร์ฟนอกเนี่ยกระดูกนี้เนี่ยต้องแลกจากตู้กายแท้วิญญาณยุทธเท่านั้นนะครับ ใช้เหรียญประมาณ สามร้อยสี่สิบ โดยประมาณถ้าจารย์จำไม่ผิดนะ ก็จะแลกได้นะครับ แต่ว่าของไทยเนี่ยเอามาล่อตาล่อใจโดยที่ อื้อหือ เอามาในตู้เลย โดยของรางวัลอื่นๆนะครับ ก็จะมี skin เจี้ยงจูนะครับ นี่น้องน่ารักเลยนะครับ skin เสี่ยวอู่นะครับ เนี่ยชุดแบบเขาเรียกว่ารับลมร้อนนะ บอกเลยว่าถ้ามาประเทศไทยเนี่ยร้อนแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของไส้กรอกกระดูกวิญญาณ เอส พี นะครับ ซึ่งกระดูกวิญญาณ เอส พี เนี่ยจันถือว่า patch ไทยมาไวมากนะ patch ไทยไวมากจริงๆนะครับ แบบบางทีผู้เล่นบางคนตามไม่ทันจริงๆนะ เผลอๆเกือบครึ่งนึงเลยที่ตามไม่ทันนะครับ เพราะว่า patch เนี่ยมันเร่งเยอะมากๆนะครับ ความจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเร่งขนาดนี้นะ เอาจริงๆนะครับ เพราะว่า บางตัวละครที่ควรจะเก่งอยู่มันกาก มันกากลงเลยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลที่สามารถซื้อได้นะครับ เราเนี่ยเออลืมบอกไปนะครับ เราเนี่ยสามารถหาไส้กรอก ใช้ไส้กรอกเพื่อรับตั๋วได้สูงสุดวันละ ห้าสิบ นะครับ โห ได้แค่วันละ ห้าสิบ เองเหรอ โอ้โห เอ้ย เปลี่ยนใหม่ drop ได้วันละ ห้าสิบ เมื่อก่อน drop ได้วันละร้อย ใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อน drop ได้วันละร้อย โอ้โห เดี๋ยวนี้ให้วันละห้าสิบ แม่ งกอีกแล้วนะครับ แล้วก็ทางด้านของมอนะครับ เราสามารถซื้อโปรโมชั่นที่เป็นสงกรานต์ได้อย่าลืมมาซื้อกันนะครับ ใช้ทองซื้อนะครับ ใช้ทองซื้อโปรโมชั่นวันสงกรานต์นะ เราก็จะได้กล่องมาทั้งหมด สาม กล่องนะครับ นี่กล่อง สาม กล่องนี้นะครับ นี่ อันนี้กล่องนี้ตันซื้อมานะครับ เป็นกล่องตั๋วนะครับ กล่องตั๋วทั้งสามกล่องเลย อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับก่อนที่ตัวละครใหม่จะเข้า ซึ่งน่าจะเป็นเสือนั่นแหละนะครับ ถ้าไม่เป็นเสือก็สบายนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถซื้อรายวันได้วันละสามร้อยเพื่อรับตั๋วเนี่ยหกร้อยบวกบวกไส้กรอกอีกสี่ร้อย อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากๆ ถ้าใครไม่รีบเนี่ยซื้อแค่วันละครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่ต้องรีบซื้อก็ได้นะ ซื้อไอ้วันละสามร้อยถ้าสมมติว่าสามวันหมดเก้าร้อยเพชรแล้วเราได้ของที่ต้องการที่เหลือเราก็ไม่ต้องสุ่มนะครับ ข้อดีที่สุดของตัวไอ้ของไอ้ตู้นี้นะครับสำหรับจานนะสำหรับคนอื่นจานไม่รู้นะครับสำหรับจานก็คือมันเนี่ยเป็นอะไรที่
我已率先摘取身心，
ที่ดีเพราะว่าตู้นี้ให้ตั๋วที่เยอะนะครับ
光明与
อันนี้จานขาดตั๋วอีก
不再遥远。
อ่าสิบใบอ่ะขาดอีกสี่ใบนะครับ อันนี้ได้ไส้กรอกมาแล้วไส้กรอกเราก็น่าจะมีเยอะนะครับ มันสามารถไปหาได้จากการใช้พลังงานไส้กรอกทั่วไปเลยอ่ะอ่าหาเสือก็ได้มาเราขาดอีกหกใบก็ครบรายวันวันนี้แล้วครับ แต่ให้น้อยนะ ถือว่าให้น้อยนะครับรอบนี้เพราะว่าปกติให้วันละร้อยอ่ะ ให้วันละตุ่มวันละร้อยอ่ะ ตัวสุ่มอ่ะ
聆听海神的指引。
เพราะจานจำได้ว่าเซิร์ฟนอกจานก็ยังเป็นร้อยอยู่ หรือหรือมันแปดสิบป่ะ แต่น่าจะเป็นร้อยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อืม
魔兽不需要技巧。
อืม ความจำไม่น่าสั้นขนาดนั้นนะ ความจำไม่น่าสั้นขนาดนั้น มา ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ แหวนแหวนเจ็ด drop ไหมไม่ drop โอเค น่าจะครบแล้วล่ะ วันนี้นะครับ ของเราวันนี้นะ ห้าร้อยหกสิบนะครับ ก็ เอ้า มันเป็นร้อยหนึ่งวะเนี่ย จานได้หกสิบทับห้าสิบเนี่ย บอกว่า drop ได้ drop สูงสุดวันละห้าสิบใบ แต่ว่าจานได้มาหกสิบแล้ว งั้นขอลองหน่อย จานว่าแปลกๆละ
信徒们的祈祷，我都感知得到。
จานว่าแปลกๆ โอ้ยังได้อยู่ครับ มันน่าจะ bug ครับ drop ได้สูงสุดวันละร้อยเหมือนเดิมครับ วันละร้อยเหมือนเดิม ใครมีไส้กรอกเยอะก็ใช้ได้ครับ drop ได้สูงสุดวันละร้อยนะ ไม่ใช่วันละห้าสิบครับ เห็นไหม เขาน่าจะปรับแต่ลืมปิด อ่าเขาเรียกนะ ลืมเปลี่ยนสคริปต์ในเกม สคริปต์โค้ดอ่ะ ลืมเปลี่ยนให้มันเป็นห้าสิบ <laughs> ถือว่าเป็นผลดีของเรานะครับ ถือว่าเป็นผลดีของเรา มา เดี๋ยวมาลองลุ้นดวงกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้มีเท่านี้แหละ โอ้โห ของรางวัลด้านบนดีหมดนะครับ สี่ชิ้นด้านบนเนี่ย ถ้าออกกระดูกสีดาวมาก็น่าจะว้าวเลยแหละ จันว่าของดีสุดคือนี้ครับ เอส พี สี่ดาว แต่ว่ามันทำไมชอบให้กระดูกอันนี้ไม่รู้อะ แพ็คไทยมันชอบเปลี่ยนครับ โอ้ย สุ่ม เอส เอส อาร์ ครับ อือหือ เกลือเกิน โอ้โห แปลกๆแล้ว ต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครเสียอู่มาละ อันนี้ เสียอุ่นร่างวิญญาณด้วย แปลกๆ อันนี้แปลกๆจริง ป่ะ อือหือ ป้า skin เจี้ยงจูมาครับ ตัวแรกเลยนะครับ เปิดใช้ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่เจี้ยงจู ฉันว่าเจี้ยงจูเนี่ยสวยนะ ถึงแม้น้องจะไม่ค่อยได้มีบทบาทมากในช่วงหลังๆนะครับ แต่ skin น้องก็สวย skin กรอบแนวเย็นฉ่ำ มีไหม เออ อันนี้เย็น กรอบแบบเย็นๆ อ่า อันนี้แหละนะครับ
向我证明你是最强。
จะลืมเปิดเสียงเกมหรือเปล่า ไม่ลืม โอเค เหลืออีกสามครั้งนะครับ ต่อเนื่องห้าครั้งอีกสามครั้ง กระดูกแขนไม่น่าจะง่ายครับ อืม กว่าแล้วว่าไม่น่าจะง่ายนะครับ โอเค ยังเหลือเวลาสุ่มอีกสองวันนะครับ อาจารย์ก็ได้เจี้ยงจูมาแล้ว เสี่ยวอู้เนี่ย อาจจะได้นะ หรือว่าถ้าอยากลองเสี่ยงดวงวันนี้เนี่ย อีกสัก อุ้ย เยอะเกิน พันสี่ร้อย ก็ได้อะ ทำคลิปทั้งทีมันก็ต้องลองให้ ลองให้สุดครับ ปับปับป้าบครับ อีกที ปับปับป้าบครับ อีกที อือหือ ถือว่าก็ได้ของไม่เยอะนะ สำหรับตัวจานเองนะครับ เพราะรู้สึกว่า drop แต่อะไรก็ไม่รู้อะนะครับ drop แต่อะไรก็ไม่รู้ มา เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลที่เราได้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นแพ็คสงกรานต์อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะ เพราะว่าแพ็คสงกรานต์เนี่ยมันจะให้ เนี่ยครับ พวกของพวกตั๋วเนี่ยเยอะนะ อื้อหือ แค่พริบตาเดียวเนี่ยตั๋วจานขึ้นมาแบบ เยอะมากๆนะ แพ็คสงกรานต์เขาให้เยอะจริงๆ อย่างน้อยก็เป็นของฟรีที่ได้รับตั๋วนะ โอเค กดไปก่อนเลยนะครับ วันละใบสองใบรับให้หมดครับ ดีกว่าที่คิดนะ เอาตรงว่าดีกว่าที่คิดนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้แจกเพชรจะเป็นแจกตั๋วเลยก็คุ้ม ตัวใบเดงก็ราคาสูงอยู่ สุ่มครับ โอ้โห ปู่ใบ แม่งเอ๋ย
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมตู้คอลเลคชันใหม่ ใครได้ของรางวัลอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สำหรับใครที่ได้กระดูกวิญญาณถังห้าวเนี่ยก็สามารถมาอวดมาขิงกันได้ เหลืออีกเวลาอีกสองวันนะครับ จารย์เองก็ยังจะไม่ใช้เพชรเยอะมากจนเกินไปนะ เพราะว่า เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะได้อ่าได้ได้ skin มาครบไหม คือส่วนตัวเนี่ยจารย์เองไม่ได้มองหา skin นะ ก็อยากได้กระดูกวิญญาณเฉพาะถังห้าวเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเอาไว้ boost damage ในการตีกระดูกได้ดี นะแต่ว่าจะได้ไม่ได้เนี่ยก็ที่ดวงแล้วแหละ เห็นบางคนเนี่ยบอกว่าวันนี้ได้กันแล้วนะครับ เพราะว่า ใช้ ห้าพัน เพชรก็สุ่มออก โอ้โห ดูว่าดวงดีนะ ถือว่าดวงดีนะครับ ไม่ล้างตู้ด้วยนะ อันนี้เนี่ยจารย์เองก็ไม่แน่ใจสำหรับตัวจารย์เองเหมือนกันว่า ว่ามันจะ มันจะได้ไวได้ช้าอะไรยังไงอ่ะ คือด้วยด้วยดวงของเรานะครับ
我已率先瞻仰天
ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ดีอ่ะ
会关，
ช่องเราเนี่ยมัน
光明与秩序
มันค่อนข้างเกลือครับ
不再遥远。
มันยังให้มันยังให้อยู่ก็กดไปนะครับโหเก้าใบ มันยังให้อยู่ก็กดไปจนกว่าจะครบนะ อย่าลืมมาเล่นกันให้มันครบๆนะครับสำหรับไอตั๋วฟรีอ่ะมันให้วันละร้อยนะ ก่อนที่เขาจะปรับเปลี่ยนสคริปต์นะครับ ให้วันละร้อยเลยอ่ะโอ้โหแล้วมาหลอกกันว่าให้แค่วันละแปดสิบ หลอกกันได้ลงคอ โอเคไหนๆทิ้งท้ายนี้นะครับ รู้สึกว่าจานจะขาดอยู่อีกสองใบนะ อ่ะ ก็ลองดูหน่อยละกันครับ ปรับทิ้งท้ายครับ คลิปปับปับปับครับ โอ้โห skin ก็ยังไม่มา โอเค ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านเติมเงิน Stella Gold Plus ต้องการเติมแพ็คนะครับ ราคาถูกราคาดีเติมไว แอดมินดูแลแม้กระทั่งช่วงสงกรานต์แบบนี้ เขาก็ยังมีแอดมินในการดูแลเติมเงินให้กับเราด้วย กูรักแค่ฟันก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ดวงดีดวงเฮงกันทุกคนนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ